ปรับการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่ค่ะ แค่ 60 อัพก็ได้1,000แล้ว เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวคิดของทางคุณวราวุฒิเจ้ากระทรวงพม.ค่ะ ออกมาบอกว่าเดิมทีเนี่ยที่เราจ่ายผู้สูงอายุตกเดือนนึงเนี่ยนะคะ จ่ายแบบขั้นบันไดคือยิ่งแก่ยิ่งได้เยอะ 600 700 800 1,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะเตรียมเสนอครม.นะคะ ใช้ปีงบประมาณปี 69 เพื่อให้ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยพี่น้องผู้สูงอายุนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเท่ากันหมด 1,000 บาทถ้วนต้องถามพี่เอกแล้วล่ะคะว่าแนวคิดเนี้ยมันจะเป็นไปได้ไหม
ครับ ครับ
หรือแค่ขายฝันเราหรือเปล่า
ครับท่านผู้ชมฮะ1,000 บาทใครๆก็อยากได้ครับจากเดิม600 700แล้วขึ้นเป็น1,000 บาทถูกไหมฮะแต่โจทย์ที่ท่านผู้ชมต้องทราบก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่จ่ายภาษีเนี่ยหรือที่เขาฐานภาษีเนี่ยมันมีน้อยมากน้อยกว่า10 ล้านคนฮะ
อ๋อ ค่ะ
จากประชากรทั้งประเทศ70กว่าล้านคนนะครับและท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเคยได้ยินคำว่าประกันสังคมไหมครับ
ค่ะ
ประกันสังคมออกมาคาดการณ์เองว่าถ้าจ่ายระดับนี้และคนเติบโตน้อยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เงินในกองทุนประกันสังคมอีก30ปีจะหมดนะครับคำถามก็คือว่าคุณยังจัดเก็บภาษีไม่เรียบร้อยเลยในเรื่องของเอาภาษีคนรวยมาให้คนจนนะครับและยังมีการประชานิยมจ่ายเพิ่ม1,000
อ้าว ค่ะ
บาทถามว่าดีไหมดีถ้าทำได้ เงินอยู่ไหนครับมีเงินไหมและเมื่อไหร่ระบบฐานภาษีของเราจะเป็นธรรมสักทีคนจนต้องไม่จ่ายเยอะกว่าคนรวยครับ
ค่ะ
คนรวยต้องจ่ายเยอะกว่าคนจนครับ
นะคะก็ฝากไว้เท่านี้ทุกคนมองยังไงคะเชื่อไหมว่าเราจะได้ 1,000 บาทหรือเปล่าถ้าทำได้แล้วจะทำได้นานไหมลองคอมเมนต์กันมานะคะ
ครับ